วันจันทร์พี่ไปหาหนูที่หน้าสภ.
อืม อืม เออเอาเออไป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 
อ่า แล้วหนูขอเดือนละพันพี่บอกว่าถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรอันนี้คือรถเวสป้าที่ไปออกมา
ไป เอาสัน เออ
กับรถเก๋งที่ไปออกมาอันนี้จะได้ไปบอกทนาย
เออ อัดไปเลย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 
เออ ไม่ใช่ว่าพี่เมียพี่
อัดไปเลยอัดไปอัด
เอออันนี้ไม่ได้เป็นหนี้แต่ว่ามาคุยแทนไง
อัดไปเลยอัดไปเลย
แต่หนูพูดกลางๆคือว่าพี่อ่าฟัง
เออ
พี่เอาเงินหนูไปแล้วพี่ไม่ใช้ พี่เอาเงินหนูไปแล้วพี่ไม่ใช้นึกออกไหม
ดอกร้อยเท่าไหร่ ดอกร้อยเท่าไหร่
ไม่เกี่ยวพี่
ดอกร้อยเท่าไหร่
วันที่พี่เดือดร้อนเนี่ยอ้าว
ดอกร้อยเท่าไหร่
อ้าวไม่ต้องมาพูดหรอกร้อยเท่าไหร่วันที่พี่เดือดร้อนพี่มาหาหนูพี่บอกว่าพี่เดือดร้อน
ฮะ ดอกร้อยเท่าไหร่
ดอกร้อยละยี่สิบรายเดือนไปหาเถอะตอนเนี่ยมันไม่มีหรอก
เออดอกร้อยยี่สิบ
อ้าวแล้วเมียพี่จ่ายไหมอะดอกอะ
เออถูกหรือผิด
เอ้า ไม่เป็นไรไปศูนย์ยังไงหนูก็ไม่โดนเรื่องดอกเบี้ยอยู่แล้วเพราะเมียพี่ไม่ใช้หนี้หนู
เออถูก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 หรือผิดเออ
เออพี่จะมาพูดอย่างนี้ไม่ได้วันที่พี่เดือดร้อนเนี่ย
ถูกหรือผิด เออ มาถึงยังอะไรยาพิการไหม
ไม่เป็นไรหนูไม่ได้เข้าบ้านพี่เพราะหนูมาหาเพราะหนูติดต่อพี่ไม่ได้
เออมาแล้วมามาถึงดังอะไร
เอ้าหนูติดต่อพี่ไม่ได้ไงหนูก็ต้องมาหาพี่ที่บ้านแล้วหนูก็ไม่ได้เข้าไปวุ่นวายกับพี่ในบ้านด้วยหนูออกมาซื้อข้าวให้หมาหนูก็เลยแวะมาหาลูกหนี้ที่ไม่จ่ายหนี้หนูเกือบครึ่งปี
เออ ไปจัดการมาไปจัดการมาเลยไป
เออ
ดอกร้อยยี่ว่ามันไม่ใช่ดอกร้อยยี่
มันไม่ใช่หรอกพี่ดอกหนูก็ไม่คิดหนูขอแค่ต้นหนูคืน
เออ โถต้นไม่ส่งต้นทบดอกต้นทบดอกอย่างเงี้ย
ต้นทบดอกอะไรอันนี้หนูไม่มีดอกนะอันนี้หนูคิดแต่ต้นนะ
ไม่มีส่งเอาดอกมาทบต้นเอาดอกมาทบต้นไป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 
โอ้โห ไปออกเวฟป้าไปออกรถเก๋งมาขอเงินคืนเดือนละหมื่นพี่บอกไม่ได้
ไป ไปไปไป เงินนี้กูทำงานมา
อ้าวทำงานมาก็ต้องใช้หนี้ดิเมียพี่ก็ต้องใช้หนี้หนูดิ
เออ เออ เมียไม่มีเงิน
มันเรื่องอ่ะ ก็พูดแต่ไม่มีไม่มีก็มันไม่ใช่ไม่ใช่หนี้มันก็ไม่มีไม่มีอยู่แบบนี้ไง
เออ เออเอา เอา
เออ
เอา
หนูขอแค่เงินหนูคืนเนี่ยวันเนี้ยหนูเดือดร้อนหนูแค่ต้องการเงินหนูคืน
อย่ามาโวยวายแล้ว
วันที่พี่อ้าว
อย่ามาโวยวายหน้าบ้านนะ
วันที่พี่เดือดร้อนพี่ก็มายืมเงินหนูหนูก็ให้ไหม
อย่ามาโวยวายหน้าบ้าน มันมืดค่ำแล้วอย่ามาโวยวายหน้าบ้าน
อ้าวก็พี่เป็นหนี้ไม่ใช้พี่ไม่ใช่ไม่ให้หนูโวยวายยังไง เออ เออ วันเดือดร้อนก็ทักหาหนูทักหาหนูทีนี้เดือดร้อนพี่ไม่เห็นจะช่วยอะไรหนูเลย ทักเฟซก็ไม่ตอบทักไลน์ก็ไม่อันนี้ขอเดือนละพันก็ไม่ให้แต่ไปออกรถออกลามา
กลับไหม
เอาพี่
กลับไหม
นี่หนูเป็นเจ้าหนี้นะเนี่ย พี่ไม่ต้องมากลัวหนูหรอกพี่เป็นหนี้หนูพี่ก็ต้องใช้ไม่ใช่มาฉีดน้ำไล่หนูแบบนี้
เสียงดังหน้าบ้าน มาเสียงดังหน้าบ้าน